ขอรับ มา ศิษย์วังเวหาดไม่เพียงแต่รูปโฉมเหนือสามัญจิตใจก็ดีจริงๆเลย
เบา
ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้พบเทพธิดาจั่วแห่งวังเวหาดหรือไม่ ได้ยินว่านางเหมาะสมกับองค์ชายจุนมากนะ
คุณหนู หนึ่งในทวีหงสาแห่งหยวนตูที่ท่านถามข้าคือเทพธิดาจั่ววังเวหาโจชิงหลวนน่ะ จั่วชิงหลวนเหรออืม อีกทั้งโจชิงหลวน ยามนี้มาแรงที่สุดในตำแหน่งพระชายา นั่นก็ดีไม่ใช่เหรอ แบบนี้ก็ไม่ต้องข้องเกี่ยวกับข้า
ทำบุญสักนิดทำบุญข้าสักนิด
วันนี้ออกไปได้แล้ว เมื่อกี้มีคนให้เจ้าไปแล้วนะ ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยพูดยังดีๆอยู่เลย เจ้าจะก่อแต่ร้อนเราไม่ได้นะนี่ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น ลุกขึ้นสินี่ไม่เป็นไรนะ ผู้ใช้ปราณที่เคารพทุกท่าน ขอร้องพวกท่านได้มาดูเขาปราณเล็กๆของเราแบกรับคดีชีวิตคนไม่ไหว
ๆกัดมือแล้ว
ดูวิธีลงแบบ
ช่วยคนไม่อาจรอช้าได้ เรามาที่นี่เพื่อรอ
ตีลังกาลง
ไม่เอากลัว
คนจะรีบไปป่าผนึกน้ำแข็ง
กลัวหน่อย
ยาปราณย่าเซียนมีจำกัด
ลงไปเลย
จะเสียเวลาไม่ได้ จะรับสิ่งนี้ไว้รีบหาหมอมาดูเขา
เดี๋ยวนะ
อย่าได้ช้าอีกเลย
ขอรับขอรับ
ข้าดูให้เอง